เพื่อนๆนะครับที่มีแบงค์10 บาทนะครับสภาพที่แบบผ่านใช้แล้วนะครับอยากให้ตีนะครับช่วยประกาศขายที่เท่าไหร่นะครับช่วยบอกราคาและจำนวนนะครับมาใต้คลิปนี้นะครับได้เลยนะครับรอบนี้เราจะไปแบบเร็วๆและด่วนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจนะเพราะว่าเวลาเพื่อนๆประกาศราคาขายเนี่ยตีก็จะประกาศว่าเพื่อนๆท่านเนี้ยซื้อด้วยก็คือทั้งซื้อทั้งขายเนี่ยราคามันจะค่อยๆกดไปด้วยกันนะครับมากันเลยครับเพื่อนๆอยากขายเท่าไหร่นะครับให้บอกราคามาแต่อย่าบอกสูงเกินไปนะครับรอบนี้จะเป็นรอบเร็วนะครับไม่ได้ปล่อยให้เพื่อนๆในไลฟ์อย่างเดียวนะครับปล่อยให้เพื่อนๆทางบ้านด้วยเพราะเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยขนมาให้ตีที่หน้าบ้านด้วยอ่ะให้ตีช่วยขายเนาะเหมือนของป้าแดงก็ขนมาให้ตีทั้งหมดนะครับ200ใบนะครับมาให้ตีประกาศเลขายในไลฟ์สดกันด้วยทีเดียวเชียวเหมือนกันนะครับสินค้าของป้าแดงนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับป้าแดงนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาถึงก็มาโยนโครมให้ตีนะครับกล่องแดงๆกล่องหนึ่งนะครับภายในนี้ก็จะบรรจุมาทั้งหมดนะครับ200ใบนะครับเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆประมูลแบบว่ายังไง ประมูลขอซื้อของป้าแดงด้วยนะครับป้าแดงบอกว่าเท่าไหร่ก็ขายอย่าให้ขาดทุนนะครับป้าแดงก็บอกว่าช่วยขายให้ป้าแดงหน่อยเท่าไหร่นะครับป้าแดงก็ขายเนาะแต่ขอแค่ไม่ขาดทุนก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับมากันเลยครับเพื่อนๆที่มีแบงค์10 บาทนะครับอยากขายเท่าไหร่ให้รีบบอกนะครับอยากขายเท่าไหร่นะครับให้รีบบอกมาได้เลยนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับเพื่อนๆกดติดตามตีไว้นะครับตีก็จะมีมาประมูลทุกๆวันนะครับทุกวันก็จะมีรอบออกมาช่วยขายของให้กับเพื่อนๆนะครับของตัวเองมีไหมมีครับแต่ชอบขายให้เพื่อนๆก่อนเพราะถ้าเราขายของให้กับทางเพื่อนๆเนี่ย ขายของให้กับเพื่อนๆก่อนหมายถึงว่าของในบ้านเราก็ยังอยู่ครบนะครับทำไมนายหน้าเขาถึงชอบขายทรัพย์สินของผู้อื่นใช่ไหมครับเพราะเวลาขายนายหน้าเนี่ยเขาขายของผู้อื่นไปแล้วของในบ้านตัวเองก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกันนะครับตีฉันใดก็ฉันนั้นนะครับตีก็จะขายให้กับเพื่อนๆก่อนเป็นสำคัญนะครับของตัวเองค่อยขายนะครับเป็นวาระหลังๆนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีอะไรจะขายแล้วเราค่อยขายของตัวเองกันนะครับมาครับเพื่อนๆตีขออนุญาตใส่แว่นตานะครับเพื่อโฟกัสสายตาลงไปที่คอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับตอนนี้ขออนุญาตอ่านรายชื่อเพื่อนๆที่เข้ามาก่อนแล้วนะครับมีคุณ ID เข้ามาแล้วคุณจอยเข้ามาแล้วสวัสดีครับขอบพระคุณหัวใจงามๆที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามาให้นะครับขอบพระคุณหัวใจงามๆที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามาให้นะครับ กำลังใจนอกเหนือจากนั้นก็คือการกดติดตามครับเพื่อนๆการกดติดตามนะครับจะเป็นกำลังใจชิ้นใหญ่เลยนะครับให้ตีมาทำอะไรนะครับเพื่อคนไทยทั้งประเทศแบบนี้นะครับ ปรับพื้นฐานกันเล็กน้อย ปรับพื้นฐานกันเล็กน้อยนะครับประเทศไทยจะมีการค้าขายทั้งหมด3วิธีนะครับวิธีแรกเพื่อนๆชอบไปทักกับโจรโจรจะปลอมเป็นหน้าตีก็ได้จะปลอมเป็นหน้าใครๆก็ได้นะครับพอโจรบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะให้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยแต่ต้องเสียค่าใบรับรองใบสมาคมใบอะไรของเขาตามที่โจรจะโกหกนะครับสุดท้ายนะครับโจรก็จะขอเงินเพื่อนๆนะครับพวกโจรเนาะที่ปลอมเป็นหน้าตีหรือปลอมเป็นหน้าใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะหลอกนะครับหลอกให้แบบเราเสียตังค่าอะไรพวกเนี้ยพอเราเสียตังค์ไปแล้วนะครับพวกโจรมันก็จะบล็อกเราไปเลยนะครับ